นั่งพับเพียบ นั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อออโรร่าเต้าหู้ ทุกคนรู้จักหนูตัวนี้มาจากไหนไหมคะ นี่คือจังหวัดขอนแก่น ข้างหลังหนูพระมหาธาตุแก่นนคร ใช่ ยู สวยมาก
เป็นกำลังใจให้นะ
สูงมาก
มาจากไส
มาจากไหน มาจากประเทศจีน
โอ้ อันนี้คนจีนบอกว่าได้
สองคนเหมือนกัน
ใช่ไหม บ่ได้ ยายบอกว่านั่นดอก บอกจีนบ่เป็น มาเที่ยวถึงมาอย่าง
มาเที่ยวสงวัน
โอ้
ใช่
สวยเนาะ
พี่ก็สวยเหมือนกัน พี่ก็เหมือนกัน
สวยนะ
เหมือนกัน
สวยมาก สวยมาก ที่ว่าภาษาเอาบ้านเขาบ่ได้เลยล่ะติ มีแฟนไป มีแฟนไป มีแฟนไป
ไป
มีแฟนไป มีแฟนไป
ไม่แฟน ไม่มีแฟน
เนี่ย สวยแบบนี้ก็ไม่มีแฟน
ไหว้ ไหว้ ไหว้
ไหว้ ไหว้
นี่เลย ตรงนี้เลย โอเค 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 ไว้ก่อน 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 ยกไว้ก่อน เออ โอเค ที่นี่มาถวายที่นี่ ถวายที่นี่ วางไว้ โอเค วางไว้ รับพร รับพร ไม่ อันนี้ถวายแล้ว แต่นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ นั่งอย่างเงี้ย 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 โอเค พนมมือ รับ โอเค
ใช่ไหม
เออ เออ ก้มน้อยๆ เออ
จัตตาโร สัพพะพุทธานุภาเวนะ
ไม่ใช่ตัดหัว
ไม่
ตัดหัว
ล้านวิว
有ไหนให้เสียตังค์ ให้เงินอะ
เออ ไปบริจาคไง แล้วแต่ แล้วแต่ ไปใส่บาตร ใส่บาตร ใส่บาตร วันไหนกลับ
วันไหนกลับใช่ไหม
วันไหนกลับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ใช่ ใช่
วันนี้
วันอาทิตย์
วันนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้วันเสาร์
วันเสาร์ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ใช่ วันอาทิตย์
บินไปยัง
วันอาทิตย์ ไปอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ไปเที่ยวไหน